ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมได้จัดนะครับถังลมขนาดเล็กครับของทางแบรนด์wadfowtครับก็จะเป็นถังขนาด ห้าสิบ ลิตรนะครับภายในกล่องครับก็จะมีล้อนะครับให้สองล้อนะครับผมแล้วก็จะมียางรองสองอันนะครับแล้วก็จะมีกองอีกสองอันนะครับผมส่วนอุปกรณ์นะครับเป็นพวกน็อตนะครับแล้วก็เป็นท่อครับที่ใส่ครับอีกมากมายนะครับผมในส่วนของการประกอบครับก็ไม่ยากนะครับผมก็แค่นำนะครับผมตัวมือจับนะครับมาใส่แล้วก็ขันน็อตสี่ตัวแบบนี้ครับแล้วก็จะใส่ยางรองด้านหลังก่อนนะครับผมก่อนที่จะใส่ตัวล้อด้านหน้านะครับผมยางรองก็ประกอบไม่ยากครับในส่วนล้อก็จะใส่น็อตตัวผู้เข้าไปแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียด้านหลังครับแบบนี้เลย ในส่วนของการทำนะครับไม่ยากเลยนะครับผมกองก็จะใส่ง่ายๆครับแบบนี้สองอันเลยครับพี่ๆที่ซื้อไปก็สามารถประกอบได้เองทุกคนเลยนะครับผมไม่ยากครับผม อ่าในส่วนของการประกอบครับก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นถังลมครับของทางwadfowtขนาดห้าสิบลิตรนะครับผมในส่วนของการกระจายลมออกก็จะมีสองทางแบบนี้ครับเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับผมแล้วก็จะมีเกจเช็คสถานะการทำงานหน้าเครื่องนะครับผมเดี๋ยวมาดูการใช้งานเลยครับการใช้งานก็จะดึงตัวนี้ขึ้นนะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมก็จะดึงขึ้นนะครับระบบก็จะเริ่มทำงานครับสังเกตครับเกจก็จะเริ่มเตะไปแล้วนะครับผมอ่าเราก็จะปล่อยให้ถึงไปถึงเลขแปดนะครับผมพอไปใกล้ๆถึงเลขแปดนะครับเดี๋ยวระบบก็จะตัดการทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับผมอ่าในส่วนนี้ครับก็ระบบตัดการทำงานไปเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการประกอบครับก็จะนำสายลมมาใส่แบบนี้ครับก็จะขันเข้าไปแล้วก็ลองเช็คลมเปิดนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเทสการยิงตะปูนะครับผมก็จะยิงทั้งหมดสามขนาดนะครับผมขนาดแรกก็จะเป็นขนาดสิบห้านะครับความยาวสิบห้ามิลนะครับผมก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับก็จะสาธิตการยิงให้เห็นเลยนะครับผมนี่ก็จะยิงไปค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาใส่ขนาดยี่สิบนะครับในส่วนของเนื้อไม้นะครับก็จะเป็นไม้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผมที่เรานำมาสาธิตให้พี่ๆดูครับก็จะให้รู้เลยว่าไม้เนื้อแข็งก็สามารถยิงได้ครับอันนี้ขนาดแบบความยาวสามสิบก็ยังไม่กระเทือนเลยนะครับอันนี้ก็จะมาดูครับว่ายิงจมแค่ไหนก็พี่ก็ลองสังเกตดูได้นะครับขนาดสามสิบมิลนะครับยังจมลึกเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับผมในส่วนของทางถังลมของทางwadfowtนะครับผมขนาดห้าสิบลิตรครับ ก็จะมีพี่ๆหลายคนนะครับถามว่าห้าสิบลิตรนะครับสามารถนำมาใช้กับการพ่นสีได้ไหมครับผมก็ตอบเลยครับว่าใช้ได้นะครับผมก็มาดูครับว่าการทำสีของผมนะครับว่าจะมีการติดขัดอะไรตรงไหนไหมครับผมอันนี้ผมก็จะพ่นด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็จะพลิกมาพ่นอีกด้านครับผมก็ไม่เจอปัญหาเลยนะครับก็ถือว่าดีสวยงามเลยนะครับสามารถใช้ได้ครับไม่มีช่วงลมที่มันติดติดขัดขัดเลยนะครับผมก็ดูที่เนื้อผิวงานได้นะครับว่าความเสมออะไรนะครับมีผลอะไรกับตัวถังลมขนาดเล็กหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับว่าผ่านแน่นอนครับถังนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูเพราะว่าชิ้นงานที่เราได้จะออกมาสวยแค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับที่ผมได้ทำการทำสีเสร็จแล้วครับก็เรียบเนียนสวยงามครับลมออกดีครับผมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม พี่ๆหลายคนถามว่าผมซื้อถังลมอันนี้เอามาทำอะไรครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเอาไว้เติมลมนะครับ หน้าบ้านนะครับผมสำหรับแบบมอไซค์รถยนต์อะไรได้นะครับผมเพราะว่าในส่วนของการเคลื่อนย้ายครับมันสะดวกต่อการทำงานครับผมในส่วนพี่ๆนะครับที่กำลังจะเปิดอู่ใหม่นะครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับผมกำลังลมถือว่าดีมากเลยนะครับผมและสิ่งที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือการเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับแล้วเวลาหลังจากที่ผมแบบว่าเลิกงานครับผมก็จะใช้ถังลมตัวนี้ครับเอาไว้เป่านะครับเป่างานเป่าพวกเศษขี้ฝุ่นอะไรครับภายในช็อปนะครับผมอ่ะก็จะไล่ๆเป่าประมาณนี้เลยครับอ่าส่วนพี่ๆที่สนใจก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าด้านข้างได้เลยนะครับขอบคุณครับ